ใครละนั่นน่ะโอ้ครับ
น้องปัดน้องปัดเอาสวัสดีค่ะสวยๆให้ดูหน่อยเร็วลูก นี่นี่
นี่นี่นี่มานี่มานี่ดีกว่ามามานี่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 มามามาสวัสดีทางนี้ครับ
ทางนี้ทางนี้
เอาว่าสวัสดีครั้งนี้ค่ะ
อ่ะน้องน้องน้องปัดด้วยสวัสดีค่ะกับน้องสวัส้ดีค่ะ
โอ เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวน้องเป็นลม
อ่ะสวัสดีอีกทีนึงทางนี้
อ่ะสวยๆลูกสวยๆ
โอ้
สวยเนาะวันเนี้ย
เออดีเฮ้ยแหมบิว
น้องปัดน้องปัด แม่แม่พาไปดูอันนี้แม่พาไปดูอันนี้
ยุขึ้นซะด้วย
แม่พาไปดูอันนี้เพราะว่า แม่จะเอาเอาตั้งสังกะสีให้น้องปัดดูหน่อยเร็ว ตั้งสี
โอ้พี่น้องเอ้ยถ่ายคลิปเอาไว้กองอันเนาะ <laughs> ไม่ได้เห็นลงพี่น้องเอ้ย
รอรอรอดูรอรอดูรอดูว่าสวยขนาดไหน ชอบสีนี้ไหมคะ ชอบสีนี้ไหมลูก ชอบ เอาตบมือตบมือ นี่ชอบสีนี้นะ
บ้านสีชมพูนะเอฟ
มา
ซี
น้องปัดน้องปัด
นี่ไง
นี่นี่บ้านสีนี้นะ
บ้านสีนี้นะ
ไปไปดูใกล้ๆ
อืม
สีชมพ
ไปดูใกูล้ๆอย่าลูบแรงเด้อ
สวยไหม สวยไหม เออ
อื
สวยค่ะ
ม
เอามาเอาหน้าต่างเรามา
เดี๋ยวจะใส่หน้าต่างแล้วนะรอดูหน้าต่างก่อนนะน้องปัดนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้นะ เอฟ ซี ท่านนะ เป็นคลิปสั้นๆนะฮะน้องนะเห็นหน้าเราปุ๊บนะเร่งรีบนะวิ่งมาสวัสดีเลยพี่น้องเอ้ยน่ารักมากเลย ครับผมฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ
นี่หน้าต่าง